บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกมครับผม สวัสดีครับ วันนี้ PROF Ester จะมาทำการเคลียร์ Yan Long Cup โดยใช้เวลาเล่นแค่ ห้า turn นะฮะ ซึ่งคลิปนี้สามารถดูแทนคลิปเคลียร์ Yan Long Cup รอบแชมเปี้ยนแทนได้นะฮะ เนื่องจากว่าเอสอะได้เคลียร์ผ่านไปแล้วครั้งหนึ่งและเผอิญว่า วิธีเล่นอ่ะมันไม่ค่อยดีพอ เพราะฉะนั้นเอสก็เลยจะเน้นอัดแบบนอกรอบกันนะฮะ โดยองค์ประกอบของทีมอ่ะจะต้องมีดาบเป็น damage หลัก และตามด้วยเบรกเสริมอย่างหอกแล้วก็แสงนะฮะ ก็คือเอสจะใช้ริชาร์ด เอ ทู รอนโดเป็น damage ดาบ แล้วก็รอนโดพิเศษกว่าคือสามารถเบรกทะลุแสงได้ จึงนิยมสำหรับสถานการณ์ patch เวอร์ชัน สองจุดหนึ่งหนึ่งจุดศูนย์ นะฮะ เพราะว่ามี fortune ขั้นสาม แล้วก็น้องเพชรไว้เสริม stat ด้วยนะฮะ ulti เอสเน้นให้ริชาร์ดเลเวลสิบไปเลย เพราะจะได้ทำให้ buff ได้เข้มข้นมากขึ้น นะฮะ ต่อมาในส่วนของ speed เอสให้บาเจโร่ speed สูง เพราะเดี๋ยวมันมีเหตุผลสำหรับการ set skill ในขั้นตอนต่อไปนะฮะ skill เอสก็เน้นแบบจัดง่ายๆ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยก็จะเน้นแค่ buff กับดาบสี่ฮิตของริชาร์ด เอ ทู ก็เน้นแบบ นี้แค่สาม skill พอ รอนโดจริงๆใช้แค่ Holy Smite กับ Sacred Charge นะฮะ นอกนั้นไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็หมออันก็มีแค่ Regen Heal ฟิโอเล่มีแค่การแทงกายภาพ บาลาดกับเปียไม่ต้อง set skill ก็ได้ ส่วนบาเจโร่จะใช้แค่ buff โจมตีแถวหน้ากับไอ้นี่ฮะ ลดป้องกัน เดี๋ยวได้ใช้ใน turn สุดท้าย นะฮะ แล้วก็ passive เนี่ย อย่างริชาร์ดก็ใช้ passive ที่สามารถเสริม damage ดาบได้หากเลือดเต็ม ส่วนบาเจโร่เอาไว้ใช้ขยายเพดาน damage เพื่อช่วยรอนโดกับ เอ ทู นะฮะ อาวุธก็เน้นพวก fortune เป็นหลักระดับสาม ส่วนฟิโอเล่ ระดับหนึ่งก็พอ บาลาดกับเปียหอกอะไรก็ได้ บาเจโร่ใช้พวกมีดทั่วไปดีกว่า เพราะว่ามีดทั่วไปมี speed เยอะ ทำให้สามารถแทรก debuff ป้องกันได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ประดับเอได้หลีกเลี่ยงการใช้ Awaken Four เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือหน้าตาของน้อง Keeper นะฮะ ต่อมาในส่วนของอาวุธที่ เอส เอ็น ไว้ ก็ของริชาร์ดจะหน้าตาแบบนี้ เอ ทู เน้นแบบนี้ รอนโดเน้นแบบนี้ แต่จริงๆสุดท้ายใช้แค่นี่ Sacred Charge หมออานใช้แค่นี้ เฟลเล่ใช้แค่นี้ ส่วนบาลาดกับเปียไม่ต้องไปสน นี่บาเจโร่ก็ใช้อยู่ประมาณแค่นี้ ต่อมาหน้าตา Keeper ที่เอใช้เสริม stat ก็จะมีน้องกระต่ายที่เอาไว้เพิ่ม speed แล้วก็มีแมวดำ แมวขาว แมวส้ม แล้วก็แมวดำอีกแบบหนึ่ง อันนั้นแมวดำท้องขาว เนาะ ใช้อยู่กันแค่นี้ ต่อมาวิธีที่จะไปสู้ยันหลง เอ้ย เยียนหลงในรอบ rerun ให้เข้าไปที่ Codex of Salvation บางคนก็เข้าไปที่ Memo ก็ได้ แล้วไปกดที่สมุดสีแดงแทน แต่ถ้าเป็น Codex ก็ให้เข้าที่ World of Memory แล้วก็คลิกซ้ายเลือกทัวนี่ทำเหมือนเมื่อกี้ แล้วก็ไปเลือกที่เยียนหลงขับ อันนี้เลยฮะ เอ๊ะขอข้ามบทสนทนาไปเลยดีกว่า อยากให้เน้นที่ gameplay เป็นหลัก เนาะ
どこからでも来い。
อ่ะ เพื่อความว่องไวนะฮะ เบรกให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ใน turn แรก ปึ๊บ
ぶちかます。これがリーベンの剣だ。
守ってやんよ。
ありがたいね。切り開く。
望むところです。
แล้วก็สวิตช์ออมมา
うわあ、
ชาร์จต่อระดับสาม
ここにある。
ระดับสี่ให้หมด บาเตโร่ระดับสาม
待って、すまねえな。
すまん。
ธงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วฮะ
助かりました。
野郎ども、気合い入れろ。
お見せがましい。
ぜえな。こ
一旦引くか。
あろひとまず引きます。俺の出番だな。
โอเค เอฟเฟเล่มูฟมาข้างหน้า
私だってできるんだから。
เอทู
めんどくさいな。
ใช้อันนี้ รอนโด
覚悟。
เร่งไปเลยก็ได้ฮะ หมออ่านใช้อันนี้ฮะ
一丁やるか。
頼もしいね。
どうしよっかな。いや、うわ、いた。
あとは頼んだ。
B モードで倒すか。
力を貸して。
ありがと
守ってやんよ。
う。
切り開く。
交代だね。
ถึงตีทะลุแสงแต่จริงๆเข้าเข้าดาบทำให้เยียนหลงเพิ่มแอคนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาจะพิจารณาว่าตีที่เข้าอ่อนหลัง
望むところです。
อ่ะ จากนั้นก็ทำการฟีนาเล่ได้เลย
ここは任しとけ。
อันเนี้ยเน้นนูบไปเลย เพราะว่าเอสคำนวณมาแล้ว นูบ นูบตอนนี้ยังแรงกว่า
あとはよろしくね。
ちかますがいいガラ空きだぜ。
邪魔だ。
成果よ。
よしと。
恩着せがましい。
いけ。
ต่อมาก็ให้ Recharge ulti
でかいのをお見舞いしてやるぜ。
เอ ทู นี่ใช้ skill ของ Keeper แล้วก็กลับมาที่นูบ
邪魔するな。
นูบ ปึ๊บ
一枚か。
เน้นอยู่แค่นี้ฮะ ให้บาเจโร่ debuff ก่อน แล้วก็นูบก็เสร็จพิธีแล้วฮะ
すまん。
かかったな。俺に続け。ふっ、暗いな。助かった。
เนี่ย damage จะแรงกว่าเยอะ
感謝します。
ถ้าให้บาเจโร่
邪魔だ。
debuff ก่อน
消えろ。片付いたな。
เนี่ยถ้าเล่นประมาณนี้ก็จะใช้ประมาณเกือบสามนาทีเลย ใช้เวลาเล่นไม่นานมากนะฮะ แล้วก็หลังจากจบคลิปก็ขอให้ทุกคนลองจัดทีมที่มันใกล้เคียงกับที่เอสลองทำดูแล้วก็ไปลองทำตามดูนะฮะ ได้ผลเป็นยังไงก็เล่ากัน ฟังใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ